นายน้อยตั้งชื่อชิงถงให้ข้าสอนวิชากระบี่ให้ข้า เพื่อให้ข้าไม่เป็นสัตว์เลี้ยงของใคร ท่าน ไม่ใช่นายน้อยฟู่กุ้ยคนนั้นแล้ว เมล็ดพันธุ์แห่งรักในร่างข้านี้ น่าจะเป็นวิธีเดียวที่แก้ไขอุปสรรคนี้ได้ หากข้าหลอมเมล็ดพันธุ์แห่งรักในตัวข้าได้ แล้วต้นที่อยู่นอกเขตแดนล่ะ ก็หลอมมันได้เหมือนกันหรือไม่
เจ้าแค่ต้องจำไว้ ผู้ที่ครอบครองเมล็ดพันธุ์แห่งรักมีรักเป็นชะตา เกิดได้เพราะรักรักจะไม่มีวันสิ้นสุด หากล้อมสายรักในกายให้เป็นพลังมหาศาลได้ ต่อให้มหาสมุทรภูผาถล่มหมอกบดบังเส้นทาง ก็สามารถใช้รักเป็นคมดาบทำลายอุปสรรคได้
บัดนี้ข้าหลอมเมล็ดพันธุ์แห่งรักได้หมดแล้ว แต่ จะทำลายอุปสรรคได้อย่างไร เกิดได้เพราะรัก รักจึงไม่มีวันสิ้นสุด
ให้เจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ เหตุใดยังอยู่ที่นี่อีก
นายน้อยฟู่กุ้ย ท่านจะทำลายเขตแดน ไปเจอจิ้งจอกดำใช่ไหม
เรื่องบางเรื่อง เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้
เช่นนั้นชิงถงยังมีอีกคำถามหนึ่ง ในสายตาของนายน้อยฟู่กุ้ย ชิงถง เป็นตัวตนแบบไหนเหรอ
ทุกคนล้วนอยู่บนกระดานหมากนี้ ต่างก็เป็นแค่ตัวหมาก
นายน้อยฟู่กุ้ย ถ้าข้าไม่ไปจากที่นี่ เช่นนั้นคนต่อไป ก็จะเป็นข้าสินะ ว่าไปแล้วก็น่าขันนัก ข้ายังจำได้ว่าเคยพูดกับท่านว่า จะร่วมทางกัน จะเดินไปด้วยกันกับท่าน ข้ารู้ว่าพูดมากไปก็ไร้ประโยชน์ ข้ายินดีตาย แต่สถานที่สุดท้ายนั้น ข้าขอเลือกเอง หลังจากนี้ข้าจะทอทิวทัศน์บนเส้นทางให้เป็นผืนผ้า ทะเลทรายหิมะ ภูเขาเขียวสายน้ำใสจะไม่ใช่ความฝันอีกแล้ว
<laughs> ได้ ตกลงกันแล้วว่าจะไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าก็จะรอเจ้า
ตกลงกันแล้วนะ ต่อไปจะเดินทางไปด้วยกัน ที่แท้ไม่ทันได้รู้สึกตัว พวกเราก็เดินทางมาไกลขนาดนี้ แต่น่าเสียดาย ชิงถงเดินเป็นเพื่อนท่านได้ถึงแค่นี้
พระอาทิตย์ตกงดงามยิ่งนัก ความปรารถนาสุดท้ายของเจ้า เป็นจริงแล้ว
นายน้อยฟู่กุ้ยอาจจะไม่รู้ ว่าการได้ดูพระอาทิตย์ตกกับท่าน เป็นเรื่องที่มีความสุขมากแค่ไหน พวกเราตกลงกันแล้วว่าจะไปด้วยกัน แต่น่าเสียดาย พอเดินไปเรื่อยๆข้างหน้ากลับไม่มีทางเดินแล้ว ข้ายังจำได้ นายน้อยฟู่กุ้ยเคยถามข้าว่า อนาคตของชิงถง มีแผนการอย่างไร ที่จริงตอนนั้นข้าก็บอกท่านแล้ว ข้าหวังว่าอนาคตของชิงถง จะมีนายน้อยฟู่กุ้ยอยู่ตลอดไป ข้ายังเคยคิดว่า จะสามารถพานายน้อยฟู่กุ้ยที่ไม่มีโซ่ตรวนหนีไปไกลแสนไกล เหมือนกับห่านป่าที่พวกเราเคยเห็น บินจากเหนือจรดใต้ ใช้เวลาในทุกฤดูกาล มองหมื่นธาราพันคีรีไปด้วยกัน น่าเสียดาย พระอาทิตย์ตกดิน หมู่มวลวิหกกลับรัง ส่วนแมงมุมน้อย ก็ควรไปยังที่ที่นางควรไปได้แล้ว ระหว่างท่านกับข้า เริ่มต้นที่ศาลาไผ่ริมแม่น้ำหวย ก็ควรจบลงที่นี่ ได้มาดูศาลาไผ่ริมแม่น้ำหวยเป็นเพื่อนนายน้อยฟู่กุ้ย ชาตินี้ของชิงถง ก็พอใจแล้ว นายน้อยฟู่กุ้ย ข้าขอกอดท่านอีกครั้งได้ไหม
แต่เจ้าบอกว่า ข้าไม่ใช่นายน้อยฟู่กุ้ยคนเดิมอีกแล้ว
เมื่อรักเกิด ก็ต้องมีจุดจบ ถือเสียว่า เป็นจุดจบแล้วกัน
是你拨开天地，那时光很透明。日出睁开眼睛，月落时分回忆。如果光明今夜渐行，黎明就要苏醒。我们从来不问死亡是否公平。
你是沉入海里也透亮的晨曦，我是倒影风里清澈的你。iQIYI。